เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ ตี๋อาร์มจับเอามาลองถ่ายรูปเลย Huawei Pura แปดสิบ Ultra นะครับ มันจะโหดอย่างที่เขาว่าไหมว่าเป็นกล้องโทรได้นิดหน่อย อ่าทุกคนตี๋อาร์มลองไปถ่ายรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปคนนะครับ หรือว่ารูปวิวเนี่ย ก็ถือว่าตึงๆเลยประเด็นคือลองเรื่องกับซูมนะครับ เลนส์ telephoto คู่เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกของโลกเลยนะครับ ที่สามารถสวิตช์ได้ระหว่างถ่ายนะครับ โอ้ยบอกเลยว่าแจ่มแจ่มเรามาลองดูความละเอียดกับรูปเนี่ยโอ้โหโคตรชัดมากๆเลยคนกับเรื่องของรูปคนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ใครว่าถ่ายแค่เรื่องซูมหรือว่าเรื่องวิวได้อย่างเดียว เรื่องคนก็ตึงครับ skin tone จะเรียกว่าใช้ได้ก็ไม่ได้ทุกคนก็ถือว่าเอาเรื่องเกินเบอร์ เห็นไหมลองดูรูปน้องเตยแล้วกันลองแต่งใจจากภาพเลย กับงานวิดีโอนะครับก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับคนที่กังวลว่าจะแย่เนี่ยแนะนำว่าตัดสินใจใหม่เลยเพราะว่างานวิดีโอเนียนกริบมากๆนะครับนิ่งๆลื่นๆแบบนี้เลย ก็ถือว่าสมชื่ออย่างที่เขาบอกนะครับว่าเป็นกล้องที่โทรได้นิดหน่อยนะครับถือว่าภาพนิ่งนะครับทนกับกล้องโปรได้เลย แล้วใครกังวลนะครับว่าหัวเว่ยเนี่ยไม่สามารถใช้ Google ได้บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลตอนนี้ใช้ได้เต็มระบบแล้ว ก็ถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปนะครับบอกเลยว่าต้องยอมให้กับ Huawei Pura แปดสิบ Ultra หรือว่ารุ่นโปรจริงๆ